สนับสนุนโดย Intel Nvidia Thermaltake Tt eSport Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้ผมมีคีย์บอร์ด Mechanical จากทาง Tt eSport by Thermaltake มาแนะนำให้เพื่อนๆทำความรู้จักกัน ตัวนี้ครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหน้าตามันมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นในรุ่นของ Poseidon นั่นเอง แต่เป็น Poseidon ZX นี่เป็น Tenkeyless นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ขนาดเล็กลงมานะครับ ไม่มีตัว numpad นั่นเองสำหรับการใช้งานการเล่นเกมที่ เวลาเพื่อนๆลากเมาส์เนี่ยจะไม่ติดในส่วนของ numpad ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบสั้นนะ ทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องกันก่อน ตัวกล่องเนี่ยมาในโทนสีดำฟ้านะครับ คล้ายๆกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นสีดำไฟสีฟ้านั่นเอง พร้อมกับ Blue Switch Mechanical นะครับ ก็ตัวนี้เป็น สวิตช์ของทาง Kailh นะครับ Kailh Switch นั่นเอง ทาง Tt eSport ก็เอามา ใช้ร่วมกับตัว Poseidon ZX ตัวนี้นะครับ ก็ราคาจะไม่สูงมากนะ ตัวรูปกล่องก็มีตัวคีย์บอร์ดอยู่นี้ครับ แล้วก็เป็นรูปสายฟ้าอยู่นะครับ นี่ด้านหน้าก็ Tt eSport นะครับโลโก้ Battle Dragon ด้านล่างก็ Blue Switch นะครับ นี่พร้อมกับนี่ เป็นคีย์ไทยด้วยนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแป้นไทย keycap ไทยนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เฮ้ยเมื่อไหร่จะออกภาษาไทยมาให้เราใช้งานกัน ตอนนี้ Tt eSport ออกมาแล้วนั่นเอง นะฮะด้านข้างก็เขียนนี่เลย Poseidon ZX ทั้งสองฝั่ง นะครับ มาข้ามมาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังตรงนี้ จะบอกถึงรายละเอียดฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้เลย Disable Window Key ก็จะตัดในส่วนของ Windows Key ออกไปนะครับ ก็กดใช้งานพร้อมกับฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มนั่นเอง เดี๋ยวเราจะอธิบายด้านในอีกทีนึง Tenkeyless ตรงนี้ครับก็ เป็นคีย์บอร์ดแบบสั้นนั่นเองนะครับ เล็กลงขนาด 80% จากของเดิมนะฮะ ตรงนี้ 50 ล้านครั้ง เป็นในเรื่องของการกดปุ่มการใช้งานนั่นเอง สามารถกดได้ 50 ล้านครั้ง และนี่ N Key Rollover ตรงนี้ครับ สามารถกดใช้งานปุ่มได้หลาย ๆ ปุ่มพร้อม ๆ กันในการเล่นเกม และตรงนี้เป็น backlight นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือไฟของสวิตช์ปุ่มเนี่ยเป็นสีฟ้านั่นเอง อ่ะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ครับก็จะเป็นบอกในเรื่องของด้านบนครับ เป็น Multimedia Key นะครับ ก็เป็นการใช้ฟังเพลงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็ Play Pause นะครับ Backward Forward ต่างๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการเปิดปิดแสงไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ เบาหรือว่าแรงของแสงไฟได้นะครับ และนี่ Disable Window Key นะครับ ก็จะปุ่มอยู่ตรงมุมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีนึง ในตัวกล่องเนี่ยเขายังเขียนไว้อีกว่านะครับ จะแถมปุ่ม Keycap มาให้นะครับ ตัว Escape WASD แล้วก็ตัวลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูด้านในกัน เปิดมาเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ นี่หนึ่งเล่ม ส่วนนี้ก็เป็นเมนูการใช้งานนะครับ ในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันนะครับต่างๆนะครับ ว่ากดแล้วจะได้อะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปอธิบายอีกทีนึงนะครับ ด้านใน ต่อมาอ่ะกล่องนี้กล่องเล็กๆตรงนี้ ก็จะมี keycap แบบที่เขาบอกไว้นะครับ นี่ให้มาพร้อมกับที่ดึงตัว keycap นี่ ลักษณะของ keycap เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเหมือน rubber นะ นุ่มๆนิดนึงนะครับ จะคนละเนื้อเดียวกับ keycap ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกัน คีย์บอร์ดครับ นี่เป็น Tenkeyless ตัวสั้นนั่นเอง หน้าตาคล้ายๆกับคีย์บอร์ด Poseidon ในรุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็ตัดในส่วนของ numpad ออกไปฝั่งนี้นะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสวิตช์สวิตช์นะครับเป็น Blue Switch นะครับจาก Kailh เราก็จะเห็นหลอดไฟ LED อยู่ ตรงนี้ก็แน่นอนว่ามีไฟนั่นเองนะครับ เป็นไฟสีฟ้า นี่ ลักษณะการกดเสียงก็จะเป็น Blue Switch สไตล์ Blue Switch เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของเขากันต่อก่อนที่จะไปดูไฟแล้วก็ปุ่มกดต่างๆ นี่ด้านข้างครับ ก็ดูหนาๆใช้ได้เลยนะฮะ ดูทนทานนะครับ แข็งแรง จะไม่มีที่รองข้อมือมาให้นะฮะ ตรงนี้เห็นมีร่องๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปอธิบายอีกทีหนึ่งด้านหลังนี้ก็เป็นเรียบๆครับ ไม่มีการใช้งาน USB hub ต่างๆนะครับ มาดูด้านล่างกัน ปรับระดับการใช้งานขึ้นได้อีก นี่ ตรงนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคกับมัน เพราะว่าตัวปรับระดับการใช้งานของเนี่ยตัวฐานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยางนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยกันลื่นได้นิดหน่อยนะฮะ เพราะปกติทั่วไปเนี่ยจะเป็นพลาสติก เปิดออกมาเป็นพลาสติกเลย เวลาใช้งานจริงเนี่ยก็จะเลื่อนได้บ้างอยู่นะครับ ต่อมาตรงนี้คืออะไร นี่ ตรงนี้เป็นเรื่องของการเก็บสายนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเข้าใจว่าสายมันยาวนะครับ เราก็สามารถคล้องสายได้ประมาณนี้ หรือว่าเวลาเพื่อนๆใช้งานใช้ร่วมกับหูฟังต่างๆนะครับ ก็จะมีสายที่ต้องลากผ่านมานะครับ สามารถลอดผ่านใต้นี้ได้ด้วยนะครับ นี่ อ่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของสายกัน สายจะเป็นสายแบบพลาสติกสีดำนะครับ โค้งงอได้ ไม่หนามาก พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ USB นะครับ แบบ Gold Plate ด้วย แล้วก็มีโลโก้ Tt eSport อยู่ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของแสงไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเปลี่ยนปุ่ม Keycap กันนิดนึงนะครับ ซึ่งง่ายแสนง่าย นะฮะ ก็เอาปุ่มไหนสักปุ่มมา ปึ๊บ นี่ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วกันนี่ตัวลูกศรการใช้งาน ตรงนี้นะครับ ก็ เอามาเปลี่ยนสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ดูกันเลย พอเปลี่ยนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ปึ๊บ นะ เปลี่ยนแล้วก็ประมาณนี้สวยงามยังมี WASD ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Escape ตัวนี้ ที่เป็นลาย Battle Dragon เลย นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เขาให้มาสำหรับการใช้งานการเล่นเกม ซึ่งจะ ทำให้หน้าตาของคีย์บอร์ดเนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะดูมีอะไรโดดเด่นขึ้นมานะครับ ที่จะไม่ให้สีเดิม โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนปุ่มกลับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของฟังก์ชันของคีย์บอร์ดกัน พร้อมกับดูแสงไฟกัน นี่ฮะพอเชื่อมต่อเสียบการใช้งานแล้วก็จะมีไฟสีฟ้าออกมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ เวลาเราเปิด Caps Lock นะครับ ปกติถ้าเป็นคีย์บอร์ดทั่วๆไปก็จะมีมุมนี้บอกไฟสถานะนะฮะแต่ตัวนี้ จะขึ้นที่ตัวคีย์บอร์ดเองเลยนี่ ตรงนี้ครับส่วนของด้านบนเรามาดูกัน Multimedia Key ครับด้านบนตรงนี้ F1 ถึง F4 นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการใช้งานร่วมกับ เครื่องเล่นโปรแกรมเครื่องเล่นต่างๆนะครับ ของการใช้งานในเรื่องของเสียงเพลงนั่นเอง ถัดออกมาตรงนี้ F5 ถึง F7 ในเรื่องของการ mute เสียงลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนแถบนี้ทั้งแถบจะใช้ร่วมกับปุ่มฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ F11 และ F12 นะครับในการ ลดแสงเพิ่มแสง นะครับ เพราะว่าถ้ากดเฉยๆเนี่ยมันไม่ขึ้น นะครับ กดปุ่มฟังก์ชันด้วย ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม disable window key นะครับ กดปิดได้เลย พอเรากดลงไปเนี่ยไฟดับเป็นการเปิดการใช้งาน Windows Key นะครับ เวลาเล่นเกมเนี่ย สมมุติเล่นๆอยู่ปุ๊บ ไปโดนปับ Windows Key เด้งขึ้นมา หน้าจอเกมพับไป เปิดออกมา เฮ้ย ตายแล้ว นะฮะเสียอรรถรสการเล่นเลย เพราะฉะนั้น เปิดไว้ครับ กดให้ตายก็ไม่เด้ง ก็ประมาณนี้ครับกับปุ่ม Disable Windows Key นั่นเองนะครับกับคีย์บอร์ด Poseidon ZX ตัวนี้ โอเค ตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ก็การใช้งานอย่างที่ลองมา ผมก็เอาไปใช้เล่นเกมด้วยแหละครับ ก็ รู้สึกว่าใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ติดตัว numpad ด้านข้างนะฮะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็งบประมาณไม่สูงมากนะครับ เพราะราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,000 หน่อยๆ นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับเจ้าบทความตัว Poseidon ZX จาก Tt eSport ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยที่ facebook.com/competeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ